การระบาดของโรคโปลิโอ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าโจรโรคร้ายนี้กลับมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้โรคโปลิโอหรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าโรคอัมพาตจะไม่เป็นเพียงแค่เรื่องเก่าๆที่ถูกลืมไปแต่ตอนนี้มีแนวโน้มที่ผู้คนจะต้องตระหนักถึงความสำคัญของการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคนี้ วัคซีนโปลิโอเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการปกป้องเด็กและประชาชน จากการติดเชื้อโรคโปลิโอมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่นอัมพาตในเด็กแต่กลยุทธ์ที่ถูกต้องอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้อย่างเดียว ในเวลาอันสั้น โดยทางองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้มีการส่งเสริมการใช้วัคซีนเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดนี้อย่างต่อเนื่อง และนี่คือจุดที่อาจทำให้หลายคนตั้งคำถามเพราะมีหลายคนที่ยังมีความกังวลเกี่ยวกับวัคซีน และคำถามที่น่าสนใจคือทำไมการรับวัคซีนถึงสำคัญกว่า และถ้าเราต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดที่เกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราจะอยู่ในแนวทางไหนในการจัดการกับมัน คำถามที่หยุดชะงักทำให้เราต้องนำมากล่าวถึงในที่นี้คือ เรามั่นใจในวัคซีนของเราจริงๆหรือ หากคุณมีความคิดเห็น หรือประสบการณ์เกี่ยวกับวัคซีนโปลิโอหรือความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่คล้ายกันโปรดมาแสดงความคิดเห็น เพื่อแบ่งปันกันนะ